สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีเมนูอร่อยอีกแล้วนะคะหนึ่งเมนูพี่มิกขอมา เป็ดผัดพริกไทยดำนะคะ แล้วก็หยวกกล้วยผลผลิตจากสวนของเรานะคะ ลงมือเลย นี่เป็นตีนไก่กับกึ๋นไก่นะคะ ที่กุ๊กไก่ต้มเอาไว้นะคะ สุกนุ่มกำลังดีเลย เดี๋ยวจะแกงหยวกกล้วยก่อนนะคะ ก่อนจะแกงหยวกนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะมาหมักเนื้อเป็ดก่อนนะอันนี้เป็นเนื้อเป็ดล้วนๆนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแต่เนื้อนะคะกุ๊กไก่ใช้ไปครึ่งแพ็คนะ เขาอัดแน่นมานะคะ แต่ก็เกินครึ่งกิโลอยู่นะ แป้งข้าวโพดนะคะนิดเดียว ซีอิ๊วขาว คลุกให้เข้ากันแล้วก็ หมักไว้เนาะ น้ำที่จะใช้แช่หยวกกล้วยนะคะกุ๊กไก่จะใส่เกลือลงไป เป็นความรู้ใหม่นะ ไม่เคยนะคะ ไม่เคยใส่เกลือเลย ที่บ้านแม่นะคะ จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เพื่อกันไม่ให้หยวกกล้วยมันดำ อันนี้กุ๊กไก่ไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมานะ เขาไว้ใส่เกลือลงไป มันจะมีไอ้นี่เหลือไหมเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ยางกับใยจะมีเหลือไหมเนี่ย เอ๊ะมีนะ มีนะ <laughs> ชักใยชักใย กะทิเริ่มจะเดือดนะคะกุ๊กไก่จะใส่พริกแกงลงไป เป็นพริกแกงใต้นะคะ กุ๊กไก่ผสมเองนะ ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกต้องไหม แต่เท่าที่อ่านส่วนผสมน่าจะถูกต้องเนาะ กุ๊กไก่เอาพริกแกงเผ็ดของภาคกลางนะ พริกแกงแดงนะคะ แล้วก็ตำผิวมะกรูดเพิ่มลงไป ผักชี เอ้ย ไม่ใช่ผักชี พริกไทยดำเพิ่มลงไป แล้วก็ขมิ้นกะปินะคะ ใส่พริกเพิ่มลงไปด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าพริกแกงสำเร็จมันไม่ค่อยเผ็ดเนาะ ความจริงนะคะ เขาต้องใส่เนื้อสัตว์ก่อน แต่กุ๊กไก่จะใส่หยวกกล้วยก่อนนะ เพราะว่า ตีนไก่กับกึ๋นที่ต้มเอาไว้นะคะ มันเปื่อยนุ่มกำลังดีเลย เดี๋ยวเราให้หยวกสุกแล้วก็ ค่อยใส่ลงไปทีหลัง กะทิที่เหลือใส่ลงไป น้ำกลัวกระป๋องนะคะ ก็เหมือนหางกะทิ หอมมากๆเลย ตอนอยู่ในชามไม่ดำ พอลงหม้อเดือดเท่านั้น ทำไมแกดำฟระไอหยวกกล้วย ที่ก็บอกขาวมันหยวกกล้วยก็ไม่เป็นความจริงสิตอนนี้ ดำเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ใส่ ตีนไข่ <laughs> พูดให้ดูแบบไม่รุนแรงเนาะ คำเหล่านี้มนุษย์อุปโลกขึ้นมาทั้งสิ้น ตีนกับกึ๋น เดือดอีกรอบนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ กุ๊กไก่ชิมแล้ว เค็มพอดีมากๆเลย น้ำตาลก็ไม่ใส่นะ เพราะว่า น้ำซุปวันนี้ที่เราต้มกึ๋น กับตีนไก่ไว้มันก็มีรสหวานนะคะ หยวกกล้วยเป็นผักก็มีรสหวาน กะทิก็มีรสหวาน ลงตัวพอดีมากๆเลย เดี๋ยวจะเริ่มทำเป็ดผัดพริกไทยดำนะคะ แต่กุ๊กไก่จะผัดแยกนะ เพราะว่ากระทะที่นี่มันไม่เหมือนกระทะที่บ้านเราเนาะ ที่ความร้อนมันแรงอะ่ะ เดี๋ยวจะแยกผัด แล้วค่อยมาผัดรวมกันทีหลัง ระเบิดจะมาแล้ว เสร็จแล้วนะคะ มื้ออร่อยของเรา เป็ดผัดพริกไทยดำ แล้วก็ข้าวก็พร้อมแล้วไม่ลืมนะคะ เฮ้ย ร้อน อุ๊ย จับนานไม่ได้ ซี่โครงหมูอบเกลือนะคะ เพิ่งเอาออกมาจากเตาอบ ร้อนๆเลย และแกงหยวกกล้วยของเรา น่ากินมากๆ ต้มมะระกระดูกหมูนะคะกุ๊กไก่ไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่ามันมีน้ำต้มมะระเหลืออยู่ในช่องฟรีซนะคะ เอาออกมาปนกันก็เลยไม่ได้ทำคลิป และนี่ของน้ำหวาน ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะคะ ของโปรดของน้ำหวานเลยนะนี่
Piccante è buono, sì. Certo è buono.
พี่มิกชิมแกงกล้วยแล้วนะ เผ็ดนะคะ บอกให้นางกินก่อนเลยนางรอกินข้าว นางบอกเมื่อไหร่จะตักเสร็จสักที เราตักแต่ละชามก็ต้องถ่ายรูปเนาะ สงสารเขาบอกเธอกินก่อนได้เลย นางอยากกินมานานแล้วนะเอมผัดพริกไทยดำ แต่พี่มิกเคยไปกินที่ไทยไม่ใช่เป็ดนะคะ เป็น
E certo ho detto.
นกกระจอกละกอยอะ
Ha fatto anche la Goya?
สิ
Ma quanti cibi ha fatto?
Non ho contato
Molti. Molti.
นกกระจอกเทศพูดไม่จบนกกระจอก <laughs> นกกระจอกเทศ
Ed
ถูกใจไหมคะ
Allora.
Edizioni, cioè infinitamente meno di quello che potevano fare prima.
นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่กุ๊กไก่ทำนะคะ เป็ดผัดพริกไทยดำ
E dare all'imperatore Carlo V quello che lui voleva, cioè incoronarlo imperatore. E infatti lo incoronarà imperatore nel febbraio 1530.
อร่อย
Vienne è stata appena liberata dall'assedio, ma non per merito
ชอบไหมเนี่ย
Mm.
che hanno questa cosa molto
Mi piace, questo ferro in capo perché è forte.
Roma e talmente
Mm.
che l'imperatore, anziché a Roma, è stata incoronato.
กินกันสองคนนะคะ ก็เลยไม่ใช้ช้อนกลาง
Piccolo problema, che fino a pochi mesi prima era in guerra con
น้ำหวานกินเขาจะตักใส่ถ้วยเล็กๆของเขา เขาบอกเขาจะชิมล่ะ ปกติแกงแบบนี้น้ำหวานไม่ค่อยกินหรอก
Di Cambrai, detta anche la
ของโปรดเขาอยู่ตรงนู้น
perché fu trattata dalla mamma del re di Francia e dalla zia di Carlo V, i quali avevano appunto anche molti altri
อร่อย
Ecco, quando uno ricostruisce questo testo, si rende conto che la nostra grande narrazione, per cui in Europa, nella storia d'Europa, la minaccia punto della guerra
ถ้าใครอยู่อำเภอบ้านนาเนาะ จะมีตลาดตอนเย็น
Sì, ma i francesi
ไม่รู้จักชื่อเจ้าของร้านหรอก แต่ว่าเป็ดนึ่งเขาขายดีมากมากๆนะ คือถ้าไปช้านะ ก็ไม่ได้กินนะคะ เขาจะขายกล่องลูกไก่ก็จำไม่ได้แล้ว ครึ่งตัวมันอยู่ที่100กว่าบาทหรือเกือบ200บาทนี่แหละ ของเขานะอร่อยมากจริงๆ เขาทำแบบอร่อยพอดีไม่มีเหม็นนะ ตลาดเย็นบ้านนานะไม่รู้ตอนนี้เปิดหรือเปล่านะคะ ร้านนี้ อร่อยมาก
Ora stanno andando forte, hanno cambiato ritmo.
No, invece si sente il pepe.
ใช่ไหม
Mm.
นี่ของโปรดทั้งนั้นเลยนะต้มมะระนี่ก็ใช่นะ อย่าถามนะคะว่าเคล็ดลับต้มมะระยังไงไม่ให้ขม กูไก่ต้องพยายามต้มมะระให้ขมเพราะว่าชอบนะชอบกันมากนะมะระขมๆยิ่งแกงมะระนี่พี่มิกยิ่งชอบเลยอะ ตอนอยู่ไทยนะเจอมะระต้มมะระแบบเจ้าไหนไม่ขมนี่แบบหงุดหงิดอะ ไม่อร่อยมะระมันต้องขมใช่ไหมมันไม่ใช่ต้มฟักแมวอะ นี่เหรอ
Mm?
Siamo sul
Ho zampetto? No, io ho zampetto quello mangio.
e lascia nella pioggia i suoi vapori.
พี่มิกไม่กินตีนไก่ไม่ใช่ว่าไม่กินนะ
No, io
นางไม่ชอบแทะ
fritto lo posso mangiare, ma non è che ci credo.
เพราะว่ากระดูกมันเยอะถ้าเขากินเขาจะกินทอดนะ
Fieno è essenziale
Io mi sono levato la voglia
alle vacche da
con questo piatto.
Si dà con erba giovane ed essiccata in fretta,
Eh.
เออ
in modo che il fieno mantenga le sue proprietà
Mm?
อร่อย
nutrizionali.
Mm. Fatto fino ad ora quello da brillare.
Aceto Attinto maturo dall'ultima
พี่มิกอะชอบบอกกุ๊กไก่ว่าไม่ชอบเช็ดน้ำมูกบางทีปล่อยให้ไหลมาถึงเนี่ยเวลากินอาหารเผ็ดๆน้ำมูกมันจะไหลเนาะ มีใครเขากินเข้าไปหรอกโอ้เค็ม ลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้ออร่อยผักจากสวนนะคะ กินอิ่มแล้วนะคะเราก็มาดู คุณลุงขี้เซากับคุณป้าข้างบ้านมาหาคุณลุงขี้เซาก่อน เอ้ยลมเย็นเลยไหมโน่ นอนตรงเนี้ยเกือบทั้งวันเนี่ย หาว คุณป้าข้างบ้านกำลังทำหน้าที่อยู่ มีคนเดินผ่านนางก็ต้องมองต้องสังเกต ลึกแม่ หาวอีกตัว ลูกสาวแม่ เหม็นไหม เหม็นไหม